สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาดูคลิป Random กันนะคะ Random กัน ในหัวข้อที่ว่า ความรัก ทุกสถานะนะคะ ความรักทุกสถานะ หลังลอยกระทงนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เอาสถานะแรกก่อนนะ คนโสด คนโสด คนมีคู่ คนมีประเด็นนะ เราจะมาดูทีละ ทีละลักษณะกัน ความรักของคนทุกสถานะเลยนะคะ หลังลอยกระทงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างมาเอาแบบคร่าวๆก่อนเนาะ ให้เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์นะคะ คนโสด คนโสด ความรักคนโสด หลังลอยกระทงนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าจะถามแม่บอกว่าไปลอยกระทงกับใคร คงจิบชาอยู่ที่บ้านกับอาป้านะคะ ไม่ได้ลอยกระทงมา สิบกว่าปีแล้วมั้ง จำไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นยังไง <laughs> คนโสด คนไร้คู่ก็อย่างนี้เลยเนาะ ไม่ต้องไปสนใจว่าลอยกระทง <laughs> อ่ะ มาดูกันค่ะ คนโสดความรักของคุณนะคะ ได้พบคู่ไหมจะเป็นอย่างไรนะ หลังลอยกระทงนี้ มาดูค่ะ คนโสด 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 ว้าย Nine of Cups อาจจะไปปิ๊งรัก งานลอยกระทงก็ได้นะคุณ เอ่อ เก้าเหรียญนะคะ The Justice ว้าย เดี๋ยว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  แปดไม้เท้า ไม่ใช่แค่นั้นละ ไม่ใช่แค่นั้นละ เก้าดาบ เออ ก่อนหน้านั้นน่ะ คุณอาจจะ โดดเดี่ยวเดียวดายเนาะ เอ่อ เหงาหงอยในเรื่องของความรักมานานนะคะ เอ่อ บางคนอาจจะคิดว่าฉันคงจะขึ้นคานแล้วแหละแต่ถ้าอย่างแม่หมอก็ตอนนี้เหลือคานสิบห้าชั้นแล้วแหละ ก็รู้สึกเฉยๆแล้ว แต่ของคุณก็อาจจะโดดเดี่ยว อยู่กับความสุขตัวเอง อยู่กับตัวเอง อยู่กับแต่ครอบครัวมานานแสนนานนะคะ เอ่อ ความรักในที่นี้เนี่ย ถ้าคุณคบกับใครอยู่แต่ว่ามันยังไม่มีสถานะที่ชัดเจน ยังไม่เคยบ่งบอกว่าขอเป็นแฟน แม่หมอถือว่าเป็นโสดนะ คำว่าไม่เป็นโสดนี่ต้องหมายความว่า คุณต้องมีสถานะที่ชัดเจนแล้วว่า คบเป็นแฟนกัน อืม แต่ถ้าตราบใดยังไม่มีคำว่าเราคบเป็นแฟนกันนั่นแสดงว่าคุณเป็นคนโสดนะ อ่า แล้วความรักคนโสด หลังลอยกระทงเนี้ยเขาบอกว่ามันจะมีรักเข้ามาหาคุณ แบบปุบปับแบบไม่คาดคิด อาจจะไปปิ๊งรักกับใครที่งานลอยกระทงก็ได้นะคะ อ่า เตรียมกระทงสวยๆไว้เลยค่ะ เออ บางทีคุณอาจจะไปคนเดียว ไปลอยคนเดียว แล้วอาจจะไปเจอหนุ่มนะคะ เจอหนุ่มที่จะเข้ามา เข้ามาปิ๊งรักคุณได้นะคะ หรือบางทีคุณอาจจะไปกับเพื่อนฝูงหรือกับใครก็ได้นะคะ แต่เหมือนว่าจะมีคนมาหลงรักคุณน่ะ ส่วนใครที่ก่อนหน้านั้นที่รู้สึกว่ามันยัง ไม่เคยมาขอเลยว่าจะเป็นแฟนนะคะ ยังไม่มีความชัดเจน ไม่มีอะไรทั้งนั้นคบกันเหมือนเป็นเพื่อน จะกึ่งเพื่อนจะเป็นเพื่อน มากกว่าเพื่อนนิดนึงแต่ไม่ถึงกับเป็นแฟน จะเป็นเพื่อนธรรมดาก็ไม่ใช่ก็ยังมีความสนิทกันกว่าเพื่อนอ่าก็อยู่ก้ำกึ่งระหว่างนี้เขาจะให้ความชัดเจนพูดง่ายๆก็คือจะมีการตกลงปรงใจให้ความชัดเจนกับคุณเปิดเผยสถานะที่ชัดเจนนะคะพูดง่ายๆ The Justice นั่นก็คืออาจจะขอคุณเป็นแฟน ขอคุณเป็นแฟนนะคะแบบว่าเรามาคบกันเถอะนะมันถึงเวลาละที่เราควรจะมาคบกันอะไรแบบนี้นะคะคุณก็จะได้ปล่อยวางความเครียดเนาะความเครียดแบบอืมคบกันมาตั้งนานแล้วก็ไม่เห็นไม่หือไม่ฮือหรือว่าอยู่เป็นโสดมานานแล้วจะมีไหมมีมีมีหลังลอยกระทงนี้นะคะมีเดี๋ยวถ้าหลังลอยกระทงนี้คนโสดใครเจอเจอนะโอ้รีบรีบรีบคอมเมนต์มาบอกนะคะ ที่สำคัญคนที่คุณจะได้คบไม่แน่ว่าคุณอาจจะได้ไปเจอหนุ่มที่ หนุ่มต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาต่างวัยกับคุณก็ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นผู้บริหารระดับสูง อ่าเป็นคนผิวออกจากขาวๆตัวสูงใหญ่หน่อยก็ได้นะคะอาจจะเป็น ลูกครึ่งก็ได้นะคะเป็นคนที่มีความคุณธรรมมีคุณธรรมมีคุณธรรม สูงนะคะ แล้วหรือไม่ก็คุณผู้ชายก็อาจจะได้ไปเจอเจอผู้หญิง สวยหุ่นดีพราวเสน่ห์นะคะอาจจะเป็นคนโสดมานานหรืออาจจะเป็นแม่ม่ายลูกติดก็ได้แต่มีฐานะที่การเงินที่ดีนะคุณ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงดูแล้วจะเป็นคนที่โสดมานานนะคะโสดมานาน มีฐานะการเงินที่มั่นคงมีการงานที่มั่นคงแหละคุณจะได้เจอเจอกับคนแบบนี้เจอเจอและสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงความชัดเจนได้นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้สถานะหลังสงกรานต์นี้ อาจจะวันสงกรานต์นี่แหละค่ะเออไม่ใช่สงกรานต์นะแม่หมอยังไงลอยกระทงอ่าวันลอยกระทงนี้คุณน่าจะเอ่อ มีการบอกรักสถานะที่ชัดเจน บางคนบอกอาจจะไม่ใช่แค่บอกรักนะแม่หมอ <laughs> จ้ะ มันอาจจะเป็นการสานสัมพันธ์ในระดับลึกซึ้งก็ได้นะคะอืม ก็เป็นวันสานสัมพันธ์วันหนึ่งต่อจากวันอะไรนะ เอ่อวันวาเลนไทน์ใช่ไหม ลอยกระทงก็พอๆกันนะ แต่คุณจะได้เจอเจอคู่ลักษณะแบบนี้คู่เป็นคนต่างถิ่นแดนไกลเห็นปะต่างชาติต่างศาสนาเป็นคนที่มีความมั่งคั่งในตัวเองเป็นคนที่มีความจริงจังจริงใจในชีวิตมีความยุติธรรมสูงนะคะไม่ต้องห่วงเลยว้ายที่สำคัญนะถ้าคุณได้เจอเจอคนนี้เนี่ยคุณจะได้ อยู่แบบคุณนายอ่ะหรือไม่ก็คุณอาจจะได้เจอเจอแบบนารีอุปถัมภ์อ่ะเจอคุณนายอ่ะ พูดง่ายๆว่าคุณผู้หญิงก็ได้เจอเจอคุณผู้ชายที่ร่ำรวยมั่งคั่งจะดูแลคุณให้มีความสุขดังคุณนาย เอ่อคุณผู้ชายคุณก็ได้เจอเจอผู้หญิงสาวพราวเสน่ห์ เอ่อนารีอุปถัมภ์นะคะล้วนแล้วแต่น่าจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างวัยกับคุณอย่างสิ้นเชิงนะคะอืม รักนี้มีความชัดเจนนะไม่ใช่แค่แบบว่าคบเฉยๆเจอกันเฉยๆเจอแล้วเหมือนกับว่าปิ๊งรักในทันทีและสามารถพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ความชัดเจน ต่อไปได้นะคะ ไม่ใช่คบคบเลิกเลิกแน่นอนนะคะ ที่คุณจะได้เจอเจอคนนี้นะคะ The Devil เวลาตอนที่คุณเจอเจอกันคุณจะลุ่มหลงรักใคร่เสน่หากันอย่างรุนแรง อุ้ย แบบปุบปับแบบไม่คาดคิดด้วยนะคะ ใครที่บอกว่าฉันคงไม่เจอแล้วละมั้ง อ่ะ ก็ไม่แน่ ก่อนหน้าไพ่บอกว่ามี random สิคะ random หนึ่งร้อยคนอาจจะสุ่มได้แปดสิบคน แปดสิบคนนี้ก็อาจจะสุขสมหวังตามนี้ปะ มันอยู่ที่ความเชื่อและความศรัทธาในหน้าไพ่กับแม่หมอที่เขาที่คุณดูด้วยนะคะ ถ้าคุณเชื่อและศรัทธาในตัวแม่หมอและไพ่พลังงานหน้าไพ่ของแม่หมอคนใดคนหนึ่งอ่ะ อ่า พลังงานนั้นอ่ะมันจะดึงดูดเข้าไปหาคุณได้นะจะบอกให้ จากที่ไม่มีคุณก็อาจจะมีในสิ่งเหล่านี้ได้ เขาเรียกว่าเป็นพลังงานนะคะ พลังงาน อืม แน่นอนที่สุดคุณเจอเจอเขามันจะเกิดความลุ่มหลง เกิดความแบบว่า เออ เสน่หากันนะคะ เออ แล้วก็ไม่แน่ก็อย่างที่บอกนะคะ ใครที่ยังไม่มีสถานะที่ชัดเจนนะในในวันลอยกระทงเนี้ยน่าจะมีเสน่หาที่ลึกซึ้งนะคะ มีความลึกซึ้งในด้านความสัมพันธ์ไปสู่ความชัดเจนความมั่นคงอาจจะถึงขั้น มีการตกลงปรงใจที่จะจดทะเบียนสมรส หรือบางคนอาจจะมีการพากันไปจดทะเบียนสมรสในเช้าวันต่อไปหรือวันลอยกระทงเลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันขึ้น ราชาติระ การจดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ตามกฎหมายนะคะ ว้ายคนคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นคงทางหน้าที่การงานมาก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 นะคะ อืม โอ้โห ห้าเหรียญ ไม่เป็นไรค่ะ ตัว ตัวของคุณ อันนี้มันบ่งบอกถึงอดีตของคุณว่าคุณนะเป็นคนที่ ตัวคุณอาจจะจนแต่คู่ของคุณรวยไง แล้วเขาก็จะมา support สนับสนุนคุณ ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเสียความรู้สึกในเรื่องของความรัก คือมันไม่ได้สถานะชัดเจนสักทีพยายามเรียกร้องยังไงก็ไม่ได้นะ ก็ลอยกระทงเนี่ยอาจจะได้มาไง อืม มันก็ต้องมีที่มาที่ไปใช่ป่ะ โอ้ย Queen of Cup โอเค สามไม้เท้านะ The Wheel of Fortune นะคะ The Fool แล้วก็หกถ้วยโอเคแน่นอนที่สุดคนโสดค่ะ คุณได้เจอเจอคู่รักในอดีตชาติของคุณ คู่รักพรหมลิขิตของคุณ จะได้เจอเจอแบบปุบปับนะคะ อืม สำหรับเราก็จะได้ชัดเจนในความสัมพันธ์นะ ลักษณะคู่ก็ตามที่บอก สำหรับใครที่ก่อนหน้านั้นยังไม่มีความชัดเจนคบกันแบบกึ่งเพื่อนอะไรลักษณะแบบเนี้ย อ่า เนื่องด้วยว่าเขาเป็นคู่พรหมลิขิตคุณคู่รักในอดีตชาติคุณไง ดังนั้นในความสัมพันธ์แน่นอนที่สุดวันลอยกระทงหรือหลังลอยกระทงเนี่ยค่ะ เตรียมรับความชัดเจนได้เลยนะคะ เขาอาจจะขอคบคุณแบบจริงๆจังๆแบบเปิดเผยนะคะ ไม่ได้ซ่อนแอบแล้วนะคะ ด้วยความลุ่มหลงด้วยพลังพลังของความเป็นคู่มันจรเข้ามาถึงที่ควรจะชัดเจนได้แล้วนะคะ คุณก็จะได้เจอเจอสิ่งเหล่านี้ คู่ดีคู่หล่อคู่สวยคู่รวยคู่มีความมั่นคงนะคะ อือฮึ บางคนก็อาจจะพากันไปจดทะเบียนมานั้นเลยก็ได้ บางคนอากาศเจอเจอปุ๊บหลงรักกันภายในไม่ถึงหนึ่งเดือนก็อาจจะตัดสินใจเป็นแฟนกันเลยก็ได้ แล้วก็อาจจะมีการโยกย้ายถิ่นฐานด้วยนะคะ อาจจะมีการโยกย้ายถิ่นฐานไปเที่ยวไปหาไปอยู่ด้วยกันก็ได้ เนื่องว่าคู่ของคุณที่คุณเจอเจอรอบนี้มันเป็นคู่ต่างถิ่นต่างแดนกันนะคะ อาจจะต่างชาติต่างศาสนาและรวมไปถึงต่างวัยได้ แต่ความรักนั้นสุขสมหวังนะคะ ไม่ต้องห่วงแค่จัสติสตัวเดียวก็สุขสมหวังและ The Empress ตัวเดียวก็หลั่นล้าแล้วค่ะ โอเคสำหรับคนโสดนะคะ ความรัก อ่าลอยกระทงนี้หลังลอยกระทงนี้ เตรียมเตรียมหลั่นล้าค่ะเตรียมสุขสมหวัง เตรียมได้พบกับความชัดเจนในความสัมพันธ์ รวมไปถึงอาจจะมีการ พากันไปจดทะเบียนสมรสก็ได้นะคะ ต่อไปต่อไปต่อไป ความรักของคนมีคู่ ดูซิคนมีคู่เป็นอย่างไรบ้าง หลังลอยกระทงนี้ นะ คนมีคู่ ไพ่เป็น random นะ ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ random บางทีหนึ่งร้อยถ้าพลังงานหน้าไพ่ดีๆก็อาจจะสุ่มไปได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเฉียดเฉียดตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะได้มาบางส่วนก็แล้วแต่หน้าไพ่นะคะ เออเพราะว่ามันเป็น random เนาะ เออสำหรับคนมีคู่คนมีคู่อยู่แล้วเรามาดูว่าความรักจะเป็นอย่างไรคนมีคู่อาจจะคนที่คบกันเป็นแฟนกันอยู่แล้วแต่ไม่เคยมีประเด็นอะไรนะคะหรืออาจจะคนที่มีครอบครัวแต่งงานกันอยู่แล้วก็ได้ก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะลอยกระทงนี้ความรักจะยังจะหวานชื่นอยู่ไหมหรือแต่งงานกันมา ยี่สิบ ปีแล้วอะลอยกระทงนี้มันยังจะหวานชื่นมาบ้างไหมหรือว่ามันจะจืดชืดลงอะไรแบบนี้ค่ะนะ มาดูซิคนมีคู่นะคะคนมีคู่คนมีครอบครัวแล้ว ความรัก หลังลอยกระทงนี้เป็นอย่างไรเอ่ยสามเหรียญสามเหรียญ อุ้ยเขาบอกว่าคนมีคู่แล้วเนี่ยจะมีการ ร่วมกันสร้างธุรกิจสร้างการงานจะมีการวางแผนชีวิตครอบครัวร่วมกันนะคะ อาจจะมีการซื้อบ้าน ทำธุรกิจอะไรดีจัดงานอะไรดีอะไรแบบนี้นะคะโอ้ Queen of Cup อ่าฮะ The Chariot อาจจะมีการแบบว่า ตกลงคุยกันนะคะว่าเออเราจะโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ทางไหนดีเราจะประกอบกิจการงานอะไรเพิ่มดีไหมเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัว หรือว่าฉันจะไปทำงานที่ต่างถิ่นต่างแดนแล้วเธอเป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้านดูแลบุตรหลานอย่างนี้ไหมเออเราจะ เราจะแบ่งเบาภาระครอบครัวกันยังไงหลังจากที่เราแต่งงานไปแล้วนะคะ อาจจะมีการ มีการคุยกันคือสถานะคนมีคู่บางทีก็อาจจะยังไม่ได้แต่งงาน แต่กำลังวางแผนครอบครัวจะแต่งงานกันนะคะ ด้วยว่าคู่ของคุณอาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลกัน ก็อาจจะต้องมีการคุยกันวางแผนกันนะคะ ว่า เออถ้าเราถ้าเราจะแต่งงานกันเราจะไปอยู่ที่ไหนดี แล้วเราจะทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการวางแผนชีวิตร่วมกันนะคะ เขาบอกแบบนี้ อ่าคนมีคู่แล้ว คนมีคู่แล้วบาละละดีจังเลยอะ คู่ของคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะจะมีความมั่นคงในชีวิตนะ มีสถานะการเงินที่มั่นคง แล้วก็เป็นคนต่างถิ่นต่างแดน คนมีคู่กรณีที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ คนที่แต่งงานแล้วก็จะมีการ พัฒนาทรัพย์สินร่วมกันนะคะ วางแผนอาจจะมีการสร้างบ้าน อาจจะมีการมีการคิดที่จะมีบุตร ก็ได้นะคะ คนที่ มีคู่แล้ว มีคู่แล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงาน แต่คบมีสถานะที่ชัดเจนแล้วนะ เข้าใจว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะ จะเดินทางมาหาคุณมาเปย์คุณ แน่เดินทางมาหาคุณมาเปย์คุณนะคะ มาเปย์คุณ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีหลักทรัพย์ที่มั่นคง คนคนนี้ก็เป็นคนรักในอดีตชาติของคุณอยู่แล้วนะคะ คนที่หึงหวงกักคุณอยู่ทุกวันนี้หนักค่ะ คนที่รักคุณ คนความเป็นคู่ของคุณความรักของคุณยังคงอยู่ในห้วงแห่งความรัก ความรักที่เรียกว่ารักแบบปรารถนาต่อกัน รักแบบชื่นชมกัน รักแบบให้เกียรติกันนะคะ รักที่มันมีความหวังมีโครงการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อยอดไปสู่ การเป็นครอบครัว การมีบุตร การสร้างงาน การสร้างสร้างหลักปักฐานนะคะ เออ ถือว่าเป็น ความรักที่ดีมากนี่ The Star เห็นไหมนะ The Hanged Man The Hierophant The Fool อ่า แล้วก็ห้าไม้เท้า ในบางกรณีเนี่ย อ่า บางทีคนมีคู่ก็อาจจะติดอุปสรรคใช่ไหม อุปสรรคหลากหลายอย่าง แต่เหมือนว่าลอยกระทงนี้พวกคุณจะสามารถ เอ่อ เคลียร์กับผู้ใหญ่ทั้งสองฝั่งได้นะคะ ว่าเออเราจะเริ่มต้นชีวิตกันยังไงดี เราจะทำยังไงดี เพราะว่าเหมือนกับว่าจะมีจะมีต่างฝ่ายจะมีอิสระของตัวเอง แล้วก็เข้ามา เข้ามาสร้างฝันสร้างฝันกันนะคะ The Star มาสร้างฝันกันได้ ก่อนหน้านั้นอาจจะคิดวางแผนว่าเราจะ เราจะสร้างบ้านกันอยู่ยังไง เราจะทำธุรกิจอยู่ยังไง แล้วทีนี้มันยังมีอุปสรรคก่อนหน้านั้นไหม อืม ก็หลังลอยกระทงนี้ก็เหมือนกับว่าอุปสรรคนั้นจะสามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะ ใครที่เคยมีอุปสรรคเรื่องครอบครัวเรื่องระยะทางก็เหมือนว่ามันจะถูกแก้ไขได้ ถูกแก้ไขได้นะคะ แล้วคนที่มีคู่แต่ยัง ยังไม่ได้แต่งงานแน่นอนว่าหลังลอยกระทงนี้คุณอาจจะได้แต่งงาน มีการ จัดพิธีอย่างอย่างอย่างถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ ส่วนคนมีครอบครัวที่แต่งงานแล้วคุณก็อาจจะมีบุตร แล้วก็มีการสร้างบ้านต่อเติมบ้านนะมีโครงการกิจการงานขยายการงานเพิ่มเติมด้วยกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ยังไงก็คนมีคู่แล้วหรือคนมีครอบครัวแล้ว ก็จะต่อยอดความสัมพันธ์ไปสู่การแต่งงานอ่าความ ความความรักความรักนั้นยังคงรักใคร่เสน่หาดูแลกันอย่างดี มีการวางแผนการสร้างครอบครัวสร้างการสร้างงานสร้างหลักปักฐาน รวมไปถึงวางแผนถึงการมีบุตรนะคะ และจะได้บุตรที่เป็นอภิชาติบุตรบุตรดีด้วยนะคะอ่าสำหรับคนมีคู่แล้วก็ดีดีนะคะ อุปสรรคใดๆที่เคยติดแงกก่อนหน้านั้นน่ะ แบบจะมีลูกทีทำกิฟมาหลายรอบยังไม่ได้สักทีเนี่ยโอ้ยหลังหลังสงกรานต์เนี่ยค่ะได้สุขสมหวังนะคะ เหมือนปัญหาอุปสรรคมันถูกคลี่คลายไป ไปกับสายน้ำไปกับกระทง <laughs> อุปสรรคก็ไปกับกระทงเอ่อพระแม่คงคาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันรับอุปสรรคให้เธอเองเธอเอาความสุขสมหวังไปละกัน เพราะพระแม่ก็ใจดี คุณเคยเห็นพระแม่คงคาไหมล่ะ จะเคยเห็นนี่ยังไงล่ะ สวยค่ะ สวยมากสวยมากพระแม่เขาชอบใส่ชุดแบบแนวสีฟ้าอ่อนๆ สีเขียวอ่อนๆนะคะ ชุดของเขานะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ หน้าตาสวยเครื่องประดับเขาก็ชอบแบบ ชอบแบบดอกพวกสีฟ้าฟ้าอ่อนๆนะชอบแนวธรรมชาตินะธรรมชาตินะคะ พระแม่คงคา คือหน้าตาสวยอะ่ะ ก็แม่หมอเห็นนะก็ไม่รู้จะพูดยังไงว่าสวยยังไงอ่ะทีนี้มาความรักของคนมีประเด็นบ้างว่า หลังลอยกระทงเนี้ยคุณจะเป็นอย่างไร คนมีประเด็นนะคะ มีสถานะเคยคบกันแล้ว แล้วเกิดมีปัญหาเอ่อมีการทะเลาะกันจบสิ้นกันบล็อกกันไปมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ร้อยแปดพันอย่างเนี่ยคนมีประเด็น คือปัจจุบันมันยังไม่สมหวังอะ อยากจะรู้ว่าหลังจากลอยกระทงไปแล้วเนี่ย ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ใครเป็น Random นะ อืม มาดูไว้เพื่อความบันเทิงนะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ความรักของคนมีประเด็น หลังลอยกระทงนี้จะเป็นอย่างไรเอ่ย เพียงออกมาดีนะ The Wheel of Fortune นะ <laughs> แม่หมอก็แบบว่า ลุ้นไปกับคุณด้วย The Hermit สามเหรียญสามเหรียญ หกดาบ The Hangman เหมือนว่า ไอ้ความมีประเด็นของคุณที่ก่อนหน้านั้นที่มันเกิดประเด็นดราม่าไปก็ดีเนี่ยเขาจะบอกว่า คนที่มีประเด็นกับคุณเนี่ย มันคือคู่แท้พรหมลิขิตของคุณนะ แล้วไอ้คู่แท้พรหมลิขิตของคุณเนี่ยมันมีวิบากกรรมไงเพราะมันเป็นคู่พรหมลิขิตพรหมลิขิตก็ต้องพ่วงมาด้วยวิบากกรรมในอดีตชาติถูกปะ วิบากกรรมนั้นน่ะก็เหมือนกับผลักพวกคุณออกไป ทำให้เกิดเป็นประเด็นดราม่าเพื่อไปทดสอบ จิตทดสอบใจทดสอบวิบากกรรมของแต่ละคน แล้วหลังจากลอยกระทงนี้ โชคชะตากงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยก็จะหมุนผลักพวกคุณกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ พวกคุณทั้งสองเนี่ยต่างก็ได้ไปสงบจิตสงบใจสงบอารมณ์นะต่างก็ได้ไปคิดพิจารณาถึงเรื่องราวอารมณ์ตัวเองก็ดี สิ่งที่เกิดขึ้นก็ดีด้วยต่างคนต่างอยู่ทางไกลกันเนาะก็ที่นิ่งไปความสัมพันธ์นี่ไม่ใช่อะไรต่างคนต่างไปคิดวิเคราะห์แยกแยะ ในปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไปคิดถึงจิตของตัวเองว่าจริงๆแล้วเรารักเขาไหมเรารักเขาเพื่ออะไรเราต้องการอะไรเรารักเขาจริงหรือเปล่าอุปสรรคนี้เราจะแก้ยังไงคือต่างฝ่ายต่างไปคิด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 ตรงนี้คือปัญหาต่างๆของพวกคุณอ่ะมันต้องใช้ระยะเวลาในการเยียวยาและแก้ไข ซึ่งเหมือนกับว่าคุณและเขาเนี่ยได้ ได้ใช้ระยะเวลานะมาพอสมควรแล้วนะคะ มันถึงเวลาที่ คุณทั้งสองน่ะ ปัญญาแตกฉานแล้วนะคะคิดได้แตกฉานแล้วคือพ้นในวิบากกรรมและเข้าอกเข้าใจในความรู้สึกของตนเองและความรู้สึกของกันและกันอย่าง อย่างอย่างถ่องแท้แล้วนะคะเห็นไหมอุ้ยฉายแสงขึ้นเลยเนี่ย เธอพิจารณาถ่องแท้เข้าอกเข้าใจแล้วว่า เธอคือคู่รักของฉันเธอคือคู่พรหมลิขิตของฉันนาที่มันมีประเด็นไปอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆด้วยเรื่องของอารมณ์อะไรก็ดีเนี่ย ในที่สุดแล้วโชคชะตาก็จะผลักดันมาให้พวกคุณได้เจอเจอกันกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะใครที่เคยบล็อกกันไปก็คลายบล็อกนะคะ ใครที่งี่เงียบหายไปเดี๋ยวก็ทักกันเข้ามานะคะ เพราะว่าคู่ของพวกคุณเนี่ยเป็นคู่ที่นอกจากเป็นคู่อดีตชาติแล้วยังเป็นคู่อุปถัมภ์กันนะคะคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วจะสร้างเงินสร้างทองให้เจริญรุ่งเรืองได้อะนะคะอืม เห็นไหมด้วยต่างฝ่ายต่างมีอีโก้สูงไงทิฐิแรงดังนั้นคนที่มีอีโก้มีทิฐิแรงจำเป็นจะต้องใช้ระยะเวลาในการเยียวยาจิตใจและความสัมพันธ์นะคะ ดี เอ็ม เพอเรอมานะคะ แน่นอนที่สุดค่ะ ไม่ว่าก่อนหน้านั้นจะมีการทะเลาะกันอะไรก็ตามในเดือนพฤศจิกายนนี้ช่วงลอยกระทงเป็นต้นไปเนี่ย คุณและเขาจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตนะคะ เกี่ยวกับประเด็นดราม่าที่พวกคุณทะเลาะกันนะคะหูยคู่ของคุณนี่นอกจากร่ำรวยแล้ว ฐานะมั่นคงแล้วโคตรรวยนะคะ กิจการก็มั่นคงดีนะคะหกเหรียญแน่นอนค่ะ จะมีการ take action เข้ามาในความสัมพันธ์ จะมีการเข้ามาติดต่อกันเข้ามาในความสัมพันธ์เข้ามาแบบกระแสะกระแสะกระแสะ <laughs> เข้ามานะคุณ ขยิบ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 เข้ามาสินั่นน่ะเออก็จะมีการเข้ามาในความสัมพันธ์เข้ามาแบบว่าให้การอุปถัมภ์ก็อย่างที่บอกแล้วไงว่าคู่ของคุณเป็นคู่อุปถัมภ์กัน แน่นอนที่สุดจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ฐานะการเงินที่มั่นคงมากนะคุณ เอ่อ งานมั่นคงเงินมั่นคงเขาจะเข้ามาดูแลคุณ เข้ามาให้เงินให้ทองคุณ เข้ามาเอื้ออาทรกับคุณนะคะ อือหือ จบบ่วงกรรมนะคะ จบบ่วงกรรมในเรื่องของความระแวง จบบ่วงกรรมในเรื่องของความประเด็นดราม่า จบบ่วงกรรมในเรื่องของชิงรักหักสวาทก็ดี จบบ่วงกรรมในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรความทุกข์ทรมานทางจิตใจระหว่างคุณและเขานะคะ อืม ยินดีด้วยนะ พ้นวิบากกรรมความทุกข์นั่นแหละค่ะ The Death พัดผ่านไปนะคะ โอ้ แปดเหรียญก็เข้ามารักนี้คือคู่ twin flame นะคะ คุณกับเขาคือคู่ twin flame คู่รักในอดีตชาติ แน่นอนที่สุดมันจะต้องมีการผ่าน ผ่านแบบทดสอบมาอย่างหนักหน่วงนะ เออ หลายๆคนอาจจะชอบคู่ twin flame เนาะ เพราะมันคือความเป็นคู่อะ ยังไงยังไง ไม่ว่าจะยังไงกี่สิบปีจะเจอวิบากกรรมขนาดไหน ก็ต้องกลับมาจรเข้ามาอยู่ดี แต่ใจหนึ่งพอได้คู่ twin flame ก็รู้สึกหวาดหวั่นใจเนาะ ไม่รู้ว่าวิบากกรรมนั้นมันต้องจรกี่ปีมันถึงจะเข้ามาเจอเจอกัน แต่หลังลอยกระทงนี้แหละค่ะ วิบากกรรมจบสิ้นนะคะ คุณและเขาจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ จะมีการ take action กันเกิดขึ้น เขาจะเข้ามา take action ในความสัมพันธ์ กงล้อแห่งโชคชะตาจะพัดพาคุณสองคนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งอ่ะ เข้ามาในความสัมพันธ์ที่มันมีความชัดเจนความรักต่อกันนะคะ เท่ากับว่าคุณและเขาเนี่ยจะกลับเข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่มันมั่นคงชัดเจนนะคะ มีสถานะที่มั่นคงสถานะที่ชัดเจนที่สำคัญคืออาจจะมีการสร้างบ้านอสังหาริมทรัพย์มาอยู่ด้วยกันด้วยนะคะ คือรวดดูแลอยู่ด้วยกันไปเลยนะคุณ อ่า ใครที่ทะเลาะทะเลาะกันไม่แน่ว่าอยู่ดีๆ หลังลอยกระทงนี้อาจจะบอกรัก เสร็จแล้วก็รวดเดินทางมาหา แล้วก็ซื้อบ้านซื้อช่องเนี่ย The Wheel of Fortune กับสามเหรียญนะบ่งบอกถึงอสังหาริมทรัพย์นะคะ และเงินที่คุณจะได้มาเงินก้อนที่คุณจะได้มาน่ะ แหมถ้าร่ำรวยขนาด King of Pentacles เนี่ยคือเศรษฐีร้อยล้านขึ้นไปเนี่ยนะ สิบยี่สิบล้านนี่ขนหน้าแข้งก็ไม่ร่วงปะ ยังไงก็ได้บางคนอาจจะได้เป็นคฤหาสน์เลยนะคะ บางคนอาจจะได้เป็นคฤหาสน์หรูเลยที่สำคัญ อาจจะมีเงินมีทองมาให้คุณดูแลคุณอย่างดีเลยนะคะ เพราะวิบากกรรมในเรื่องของความรักมันจบสิ้นไปแล้วไง หลังลอยกระทงนี้เตรียมรับความสุขสมหวังกันได้เลยนะคะ การกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ รวยจริงๆอ่ะคุณมันมีแต่เรื่องเงินเงินทองทองน่ะ มาแบบเงิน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 ให้คุณอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้โห งานก็มั่นคงอีกโอ้โหอะไรจะปานนี้เนี่ยอ่ะโอเคค่ะ ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ต้องห่วงหลังจากที่ทุกข์ทรมานผ่านวิบากกรรมมายาวนานเนี่ย ที่สุดแล้วก็ได้ครองคู่กันมีความชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ แต่ติดอาจจะขี้หึงขี้หวงสักหน่อยนะคนคนนี้ แต่แน่นอนที่สุดพ่วงมาด้วยความสุขสบายความฐานะการเงินที่จะมา support คุณให้คุณได้อยู่อย่างสุขสบายนะคะ อืม โอเคนะสำหรับคนที่มีประเด็น จบเรื่องดราม่านะคะ จบแบบทดสอบแล้วนะคะ จะได้ย้อนกลับมาในความสัมพันธ์ รัก รักที่เข้าอกเข้าใจกัน เริ่มต้นชีวิตรักครั้งใหม่นะคะ บนความผาสุกบนความมั่นคง บนความชัดเจนนะ โอเคค่ะ อ่ะ ก็รับพลังงานหน้าไพ่ตามนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ค่ะ